สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้จะย้อนรอยในอดีตนะครับผมเล่าเรื่องการปลูกพืชเชิงเดี่ยวในอดีต ซึ่งผม สมัยเด็กๆนะครับผมผมได้ มีประสบการณ์มากับตัวเองก็คือพ่อเป็นคนปลูกนะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่องเอ่อพืชตระกูลถั่วนะครับผมถั่วนี่มีหลายชนิดมากสมัยก่อนที่ปลูกเป็นพืชเชิงเดี่ยว แต่สมัยนี้นะครับผมแทบจะไม่มีคนปลูกคนปลูกน้อยนะครับผมคนปลูกน้อยเกี่ยวกับถั่วนะครับผมพืชตระกูลถั่วเนี่ยอย่างแรกเลยที่ผมจะบอกนะครับผมคือ ถั่วเหลืองนะครับผมถั่วเหลืองเนี่ย อ่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์ของนมถั่วเหลืองที่เรากินอยู่นะครับผมหรือน้ำเต้าหู้นะครับผมที่เราใช้อยู่นะครับผมแล้วก็เอามาทำขนมบางอย่างขนมถั่วแปบนะครับผมหรือไอติมที่มันเป็นถั่วเม็ดเหลืองๆนั่นแหละครับผมนั่นคือเอ่อเอ่อเมล็ดถั่วเหลืองที่เขาไปใส่ไอติมเม็ดเมล็ดเอ่อเมล็ดสีเหลืองๆแล้วเป็นรูปยาวเรียวๆนะครับผมเม็ดเล็กๆนั่นแหละครับผม เพราะฉะนั้นถั่วเหลืองในสมัยก่อนเนี่ยปลูกกันเยอะมากนะครับผม พอมีปลูกไปได้สักระยะนะครับผมประมาณสักสามปีห้าปีเนี่ยคือมันจะมีแมลงมารบกวนก็คือหนอนนะครับผมหนอนผีเสื้อเนี่ยมันจะกินฝักนะครับผมพวกเพลี้ยต่างๆเนี่ยมันเริ่มเอาไม่อยู่นะครับผมเพราะว่า เราตามที่เราเข้าใจกันนะครับผมเกษตรสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้สารเคมีเยอะนะครับผมสารเคมีเยอะเพราะฉะนั้น ถั่วเหลืองเนี่ยก็เลยถูกเลิกปลูกไปนะครับผมสมัยนี้เราจะเห็นว่ามีการปลูกถั่วเหลืองอยู่นะครับผมแต่ไม่นิยมปลูกแบบเก็บแห้งเก็บแห้งหมายถึงว่ารอให้มันต้นมันตายอายุสามเดือนเนี่ยเราก็เกี่ยวมาแล้วก็สีเอาเมล็ดมันมาสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมถั่วเหลืองเมล็ดแบบแห้งเนี่ย นะครับผมเพราะฉะนั้นถั่วเหลืองเนี่ยตอนนี้เรานำเข้านะครับผมนำเข้าจากอเมริกานำเข้าจากบราซิลเนี่ยเป็นจำนวนเยอะมากเพราะฉะนั้นถั่วเหลืองที่เรากินอยู่ตอนนี้ไม่ได้ผลิตในเมืองไทยนะครับผมเป็นถั่วเหลืองที่นำเข้ามาทางบราซิลแล้วก็ทางอเมริกานะครับผมซึ่ง อาจจะเป็นพืชที่เขาเป็นสายพันธุ์แบบตัดต่อพันธุกรรมเป็นแบบ จี เอ็ม โอ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่นะครับผมมันมาจากอเมริกาเนี่ยซึ่งมันอาจจะเป็นพืชสายพันธุ์ จี เอ็ม โอ ก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยยังมีปลูกอยู่ไหมมีปลูกอยู่นะครับผมแต่เป็นการปลูกแบบกินสดที่เราเรียกกันว่าถั่วและนะครับผมถั่วและที่เราเอามาต้มคล้ายๆกับถั่วและญี่ปุ่นนะครับผมถั่วเหลืองเนี่ยก็เอามากินสดเหมือนเหมือนถั่วและญี่ปุ่นได้นะครับผมแต่ของไทยเนี่ยเรียกว่าถั่วและนะครับผมหรือก็คือสายพันธุ์มันก็คือถั่วเหลืองนั่นแหละครับผม พันธุ์เมล็ดเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เขาเก็บเมล็ดพันธุ์คือคนที่เขาปลูกถั่วและนะครับผมเอาไว้เก็บต้นสดนะครับผมเอาไว้เก็บต้นสดกิโลนึงเนี่ยเขาขายกันนะครับผมถ้าแพงๆเนี่ยกิโลละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทขายทั้งต้นนะครับผมทั้งต้นมันจะเป็นฝักสีเขียวๆนะครับผมห้อยตรงเตงตรงเตงนะครับผมเป็นต้นเขาจะเป็ดดิดเด็ดใบออกก่อนนะครับผมเด็ดใบออกก่อนแล้วก็จะมาขายเฉพาะต้นกับฝักนะครับผมที่เราเห็นอยู่ก็คือถั่วและนะครับผมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนี่แหละแต่ถั่วเหลืองแห้งเนี่ย เลิกปลูกไปนานไหมมานานมากนะครับผมอย่างที่สองนะครับผมคือถั่วลิสง นะครับถั่วลิสงสมัยนี้ก็ยังมีปลูกอยู่ในหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยนะครับผมแต่เมล็ดพันธุ์เนี่ยชาวบ้านจะไม่มีเมล็ดพันธุ์เหลืออยู่แล้วครับผมนอกจากคนที่เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับผมถั่วลิสงเนี่ยที่เรามาต้มกินหรือเอาไปเป็นผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวถั่วลิสงคั่วถั่วลิสงอบเนยอะไรก็ช่างนะครับผมที่เป็นเอ่อขบเคี้ยว นะครับผมที่เรากินอยู่ที่ขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือในเซเว่นเนี่ยผลิตภัณฑ์จากถั่วลิสงเนี่ยจะมีเยอะหรือแม้แต่ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวถั่วลิสงป่นอย่างเงี้ยนะครับผมก็ยังมีอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเมืองไทยก็ยังปลูกอยู่นะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะปลูกเป็น ขายสดก่อน ขายสดซะส่วนใหญ่คือเก็บพอมันแก่แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาต้มกินเป็นถั่วลิสงถั่วลิสงสดได้นะครับผมถั่วต้มที่เรากินกันนั่นแหละครับผมที่เราไปดูหนังกลางแปลงสมัยก่อนที่มีขายถั่วต้มถุงละบาทสองบาทสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับผมอาจจะเป็นถุงละสิบบาทยี่สิบบาทสำหรับถั่วลิสงต้มนะครับผมตอนนี้เมืองไทยยังมีทำปลูกอยู่ไหมผมก็เคยปลูกนะครับผมปลูกทีหนึ่งสิบไร่สิบห้าไร่ นะครับผมรายได้มันก็พอประมาณนะครับผมแต่ว่าถั่วลิสงเนี่ยมันจะเสียอยู่อย่างเดียวก็คือว่า มันจะมีค่าแรงงานอีตอนถอนนี่แหละครับ แรงงานถอนเนี่ยถังหนึ่งนะครับผมประมาณสิบห้าโลค่าจ้างถอนเนี่ยประมาณสี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทถ้าถั่วไม่ดกเนี่ย หกสิบบาทก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าถั่วไม่ดกเนี่ยมันจะได้ไม่ค่อยไม่ค่อยขาดทุนแต่ว่าไม่ได้กำไรนะครับผมไม่ค่อยได้กำไรได้กำไรอาจจะนิดหน่อยแต่ถ้าถั่วดกนะครับผม ไร่หนึ่งเนี่ยได้ เป็นพันโลเนี่ย มันจะมันจะดีมากนะครับผม ราคากระสอบหนึ่งที่เขาขายนะครับผมส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ประมาณ เขา เอามาขายประมาณโลแล้วประมาณสักยี่สิบกว่าบาทยี่สิบห้าบาทขายจากสวนนะครับผมแล้วเอาไปขายให้คนกินเนี่ยประมาณสามกิโลร้อยคือกิโลละประมาณสามสิบห้าบาทถึงสี่สิบบาทนั่นคือถั่วลิสงนะครับผมถั่วลิสง เพราะฉะนั้นตอนนี้มีคนปลูกอยู่เยอะไหมก็มีบ้างในบางพื้นที่นะครับผมถั่วลิสงเนี่ยมันมีถั่วลิสงสีแดง นะครับผมเม็ดสีแดงแล้วมีถั่วลิสงสีขาวนะครับผมมีสองชนิดแต่ถั่วลิสงสีแดงเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากกว่าและจะมีถั่วลิสงพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นพันธุ์สมเด็จย่าเขาเรียกว่าพันธุ์สมเด็จย่ามันจะมีเม็ดที่เป็นสีขาวแต่มันจะมีลายลายเป็นสีม่วงๆสีแดงๆติดมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นถั่วลิสงในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่ที่ผมเห็นอยู่มีสามสายพันธุ์นะครับผมก็ยังมีปลูกกันอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ถึงกับเยอะมากมีเฉพาะในบางพื้นที่นะครับผม ถั่วชนิดที่สามถั่วแขก ถั่วแขกเนี่ยฝักมันจะยาว นะครับผมเขาจะปลูกหลังหน้านานะครับผมพอเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยเขาจะปลูก หลังจากการทำนาเป็นพืชรุ่นที่สองเพราะว่าแค่ให้ต้นมันงอกขึ้นมาได้เนี่ยมันจะเป็นพืชทนแล้งพอต้นมันงอกขึ้นมาได้เนี่ยมันก็สามารถเก็บฝักได้การเก็บฝักในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบางครั้งก็ใช้วิธีการเกี่ยวเกี่ยวเหมือนเกี่ยวข้าวแล้วก็มาฟาดเอาเมล็ดออกหรือมาสีเมล็ดออกเนี่ยเหมือนกับข้าวแต่บางทีเขาก็เก็บเป็นฝักออกมาเลยนะครับผมเก็บ เป็นฝักเลยนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับผมนี่นี่คือวิธีการเกี่ยวถั่วแขกเม็ดมันจะเป็นสีดำนะครับผมซึ่งสมัยเนี้ยไม่ค่อยมีคนปลูกแล้วนะครับผมน่าจะหมดไปแล้วในประเทศไทยนะหาคนปลูกยากน้อยมากนะครับผมฝักสดมันก็กินได้นะครับผมสำหรับถั่วแขกนะฝักมันจะสั้นๆยาวๆประมาณสักคืบหนึ่งนะครับผมฝักสั้นๆก็อาจจะสั้นกว่าคืบหน่อยนั่นคือถั่วแขกเมล็ดสีดำนะครับผม ถั่วอีกชนิดหนึ่งก็คือถั่วเขียว ถั่วเขียวเนี่ยในประเทศไทยปลูกเหมือนกัน แต่น้อยแล้วนะครับผมน้อยแล้วนะครับผมน้อยมากถึงน้อยมากเลยหรือแทบจะไม่มีเลยเพราะนั้นถั่วเขียวที่เราเอามารับประทานกันนะเอ่อ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลอย่างเงี้ยที่เราเอามาทำกันแล้วก็ถั่วเขียวเนี่ยเป็น เป็นไอ้เมล็ดสำหรับการเพาะถั่วงอกนะครับผมเพราะนั้นการเพาะถั่วงอกเนี่ยต้องอาศัยเมล็ดถั่วเขียวนะครับผมถั่วเขียวเนี่ยแหละจะเป็นก็คือถั่วงอกที่เรากินกับก๋วยเตี๋ยวหรือถั่วงอกเรากินกับผัดไทยเนี่ย นะครับผมคือมันผลิตมาจากถั่วเขียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวเนี่ยผมว่าในประเทศไทยที่กินถั่วงอกกันเยอะเนี่ย ตอนนี้น่าจะเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งที่มาแหล่งที่มาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเรานำเข้ามาจากประเทศไหนแต่ประเทศไทยเนี่ยคนปลูกน้อยลงมากสำหรับถั่วเขียวผมก็เคยปลูกนะครับผมได้ผลผลิตก็เป็นพืชรุ่นที่สองที่ต่อจากการปลูกข้าวโพดหรือการปลูกข้าวเหมือนกับถั่วแขกนั่นแหละ มันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้อะไรครับผมไม่ค่อยได้กำไรนะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะไม่นิยมปลูกกันเพราะว่า มันต้องใช้แรงงานในการเกี่ยวถ้าใช้รถเกี่ยวเนี่ยมันไม่มีรถเกี่ยวนะครับผมไม่ค่อยมีรถเกี่ยวเหมือนรถเกี่ยวข้าวเพราะนั้นพอไม่มีรถเกี่ยวเนี่ยเขาก็ไม่นิยมปลูกเพราะว่า แรงงานที่ใช้คนเกี่ยวเนี่ยมันหายากนะครับผมเหมือนรถเกี่ยวข้าวที่เป็นสมัยนี้สมัยนี้มันมีรถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวโพดรถเกี่ยวอ้อย แต่ไอ้ถั่วรถเกี่ยวถั่วเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับผมเพราะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาของการเก็บเกี่ยวเนี่ยชาวบ้านก็เลยเลือกปลูกถั่วเขียวนะครับผมถั่วเขียวหรือถั่วงอกที่เรากินกันอยู่ตอนนี้นะครับผม เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะครับคือนี่คือถั่วชนิดที่ ถั่วทั้งสี่ชนิดที่ผมมามาเล่าให้ฟังนะครับผม ถั่วเหลืองถั่วลิสงนะครับผม แล้วก็ถั่วแขก แล้วก็ถั่วเขียว นะครับผมสี่ชนิด ถั่วสี่ชนิดนะครับผมประเทศไทยไม่ค่อยนิยมปลูกแล้วนะครับผมแหล่งผลิตถั่วเหลืองที่มีมากที่สุดอย่างที่ผมบอกครับผมอเมริกา กับบราซิลจะปลูกกันเยอะเพราะฉะนั้น ปีปีหนึ่งเรานำเข้าถั่วเหลืองเอามาบริโภคเนี่ยเยอะมากนะครับผมเยอะมากคนไทยไม่ผลิตแล้วนะครับผมไม่ค่อยปลูกกันแล้วนะครับผมเพราะว่า เนื่องจากว่าผมจะให้ผมเดาหนึ่งโรคและแมลง โรคและแมลงมันเยอะนะครับผมสู้หนอนไม่ได้ถั่วนั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนอนคือหมอนหนอนมันมากินฝักมากินผลผลิตถ้าปลูกกันเยอะๆเต็มพื้นที่และหลายพื้นที่เนี่ยมันจะเอาไม่อยู่หนอนจะระบาดเยอะมากหนอนผีเสื้อเนี่ยจะระบาดเยอะมากหนอนผีเสื้อหนอนกระทู้เนี่ยนะครับผมจะระบาดเยอะเพราะนั้นเขาก็จะไม่นิยมปลูกกันสองเรื่องการเก็บเกี่ยว มันไม่ค่อยมีรถเกี่ยวนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วต้องใช้แรงงานคนรถสีเนี่ยก็หายากเป็นรถสีข้าวเก่าๆรุ่นเก่าๆที่เป็นเครื่องยังเป็นเครื่องยนต์อยู่ แต่ก็ไม่ค่อยมีนะครับผมมันจะเป็นรถเกี่ยวสมัยใหม่ซึ่งเป็นรถแท็กที่เป็นเอ่อล้อเป็น ล้อเป็นแท็กเตอร์นะครับผมล้อเป็นแท็กเตอร์เป็นล้อ ล้อเหมือนล้อรถถังเนี่ยนะครับผมล้อตะขาบเนี่ยสมัยนี้มันจะเป็นรถเกี่ยวข้าวแบบนั้นแล้วเวลาที่จะมาเกี่ยวถั่วเนี่ยมันต้องปรับจูนเครื่องต้องมี อะไรหลายอย่างที่จะมาเปลี่ยนอุปกรณ์เพราะว่าเมล็ดถั่วเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวโพดเนี่ยเมล็ดมันไม่เท่ากันมันต้องมาปรับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีรถเกี่ยวแล้วถ้าเราปลูกเนี่ยน้อยๆเนี่ยรถเกี่ยวเขาก็ไม่เข้ามาเกี่ยวเพราะฉะนั้นความยุ่งยากในการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันมีเยอะเกี่ยวกับพืชตระกูลถั่วนะครับผมถั่วลิสงเนี่ยยังมีคนปลูกอยู่นะครับผมก็ยังมีส่วนใหญ่ถั่วลิสงเนี่ยเมล็ดพันธุ์มันจะไม่ค่อยมีนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเขาจะเรียกว่าตกเขียวตกเขียวก็หมายถึงว่านายทุนเนี่ยที่เขารับซื้อถั่วเนี่ยเขาจะเอาเมล็ดพันธุ์มาให้ก่อนนะครับผมเอาเมล็ดพันธุ์มาให้ชาวบ้านแล้วก็ปลูก พอปลูกแล้วเขาก็มารับซื้อคืนนะครับหมุนเหมือนกันปลูกข้าวปลูกข้าวโพดลักษณะอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้น คนที่จะปลูกเนี่ยก็ต้องขึ้นตรงกับนายทุนที่รับซื้อนะครับผมซึ่งราคาเขาก็จะเป็นผู้กำหนดแต่เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย เนื่องจากว่าคนงานมันหายากเขาจะมีทีมงานถอนถั่วมานะครับผมถอนถั่วลิสงเนี่ย จ้างหนึ่งถังสี่สิบบาทค่าจ้างสี่สิบบาทห้าสิบบาทวันวันหนึ่งเนี่ยคนที่มาถอนถั่วเนี่ยถอนถั่วลิสงเนี่ยจะมีรายได้วันละ สี่ร้อยห้าร้อยบาทแล้วแต่ความเก่งความชำนาญบางคนก็ถอนเก่งบางคนก็ถอนไม่เก่งก็แล้วแต่รายได้มันก็จะแต่แต่แต่เป็นรายได้รับจ้างที่รายวันที่มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำสำหรับการถอนถั่วผมเคยปลูกเยอะนะครับผมมันจะใช้สารเคมีเยอะนะครับผม ต้องฉีดยาทุกเจ็ดวัน ฉีดยาทุกเจ็ดวันมันจะมีเงินค่าสารเคมีเนี่ยเยอะนะครับผมค่าเมล็ดพันธุ์ก็แพงนะครับผมค่าเมล็ดพันธุ์ในกระสอบละพันห้ากระสอบหนึ่งก็ปลูกได้กี่ไร่นะผมจำไม่ได้ละนะครับผมจำไม่ได้แต่สมัยนี้ก็คนปลูกน้อยลงในแถวบ้านผมแต่พื้นที่อื่นก็ยังปลูกอยู่เยอะนะครับผมสำหรับถั่วลิสงนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่านะครับผมประสบการณ์เก่าๆซึ่งพืชตระกูลถั่วเนี่ย สมัยก่อนบ้านเราปลูกกันเยอะนะครับผมเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะเกษตรนั่นแหละเจ้าหน้าที่ทางการเกษตรเนี่ยเขามาแนะนำให้ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับผมแต่สมัยนี้ เราไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องการปลูกพืชหมุนเวียน ปลูกพืชตระกูลถั่วให้มันเป็นปุ๋ยสำหรับฤดูกาลที่จะปลูกพืชใหม่ในฤดูฝนเนี่ยมันจะหาน้อยมากแล้วสำหรับการพูดการปลูกพืชหมุนเวียนในประเทศไทย ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมที่มาที่ไปของพืชตระกูลถั่ว เดี๋ยวคลิปหน้าวันพรุ่งนี้ผมจะทำพืชอีกตัวหนึ่งที่คนไทยเลิกปลูกกัน นั่นก็คือฝ้ายนะครับผมฝ้ายที่เขาเอามาเอาเส้นใยมาถักเป็นเอ่อเอามาแปรรูปเป็นฝ้ายเอาเป็นเสื้อผ้านี่แหละครับผมเป็นผ้าฝ้ายต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าตอนที่ผมเรียนอยู่ม หนึ่ง มสองเนี่ยสมัยมัธยมต้นเนี่ยจำได้เลยนะครับผม เคยไปเก็บฝ้าย เคยไปช่วยพ่อฉีดยาฝ้ายสมัยเด็กๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเล่าให้ฟังว่าวิธีการผลิตวิธีการปลูกวิธีการเก็บมันเป็นยังไง การขายราคามันได้เท่าไหร่ในสมัยอดีตเมื่อสี่สิบปีที่แล้วสำหรับคลิปนี้เอาแค่ถั่วก่อนนะครับผมพรุ่งนี้ค่อยเจอกันสำหรับ พืช ที่เรียกว่าฝ้ายสวัสดีครับ